วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับม.6/6นะครับ ดูนะครับ วันนี้วันพุธนะครับ วันพุธมีนี้นะครับ อันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันอังคารนะครับพุธนะครับพฤหัสอันนี้วันพุธนะครับเวรผมนะครับวันพุธเวรผมนะครับเรามาดูถังนะครับ นี่นะครับของสภาพวันพุธนะครับวันเดียวนะครับ ดูนะครับ เชื่อไหม ดูนะครับ เหมือนไม่ทิ้งมาเป็นเดือนนะครับ ดูนะครับ โอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับ อันนี้ขนาดถังใหญ่กว่าห้องอื่นด้วยนะครับ เนี่ยถังขยะใหญ่กว่าห้องอื่นนะครับ เนี่ยโอ้โหทำไมเวรวันเดียวทำไมมีขยะเยอะจังเลยนะครับ มาดูสภาพเพื่อนๆนะครับ เป็นเวรนะครับ ทำนะครับ คนดีนะครับ นี่คือหน้าตาของคนดีนะครับ ไม่ทำเวรนะครับ โปรโมทโปรโมทครับ โปรโมท เย้เซลฟี่ ครับวันนี้ก็มาเทขยะแล้วนะครับ ดูดู
อันนี้ส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
มามาเราจะเอาขยะถังขยะไปเสื่องนะครับ ไม่ต้องทิ้งกันนะครับไปหาที่แอบกันก่อน
ไอ้ที่สรุปหายจริงภูมิ
เอาไปแอบ ซีไม่ต้องซีครับ ไม่ต้องซีอ๋อฮะนี่เอาตรงนี้เลยนี่นะครับ ไม่ต้องใช้นะครับห้องเรา มาครับมามามานี่ โอเคครับโอเคโอเคมาครับนี่นะครับ ดูผลงานก่อนชิงเชแดนโอเคครับแล้วก็หนีครับไม่ต้องใช้ละไปละห้อง6 6/6ไม่ต้องใช้นับถังขยะไปแล้ว